ซึ่งหลังจากที่ เจ้าน้ำตาลนั้นได้ตายไปแล้ว เจ้าศพน้ำตาลก็ได้หายไป ทันใดนั้น เฮ้ยนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ว้าย แต่ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่ก็ถือว่าเป็นข้อดี เพราะว่าจะได้ยิงมันโดด จะตีแรงเกินไปนะ จะตีแรงมากทุกคน เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสต็อปก่อน โหดเกิน น่ากลัว นี่ นี่ข้าต้องการเหล่าพวกพวกมาช่วยแล้ว เราทีมเทเลทับบี้ นี่ ลุย ไป เฮ้ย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  มันตามเราอย่างเดียว แล้วโอ้โหลุงโอ้ ไปเลยไปเลย ไหนต้องเปลี่ยนเพลงแล้ว ณขนาดการสู้ เฮ้ยพวกเรามาช่วยแล้ว เลย ผมมันก็ตายแล้วณขนาดตอนที่มันกำลังตาย ก็เลยมี ประหลาดมากมายโผล่ขึ้นมา ตอนนี้ศึกนี้กำลังไปได้สวยมั้ง ดูเหมือนว่ามันแหลกมากโอ้ เราเราช่วยกัน โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ เราต้องหันหน้าหนี โอ้ ต้องหันหน้าหนีกันเลยทีเดียว อ๋อ ไม่หายแหลกเลยอะ ไปไกลได้มากกว่านี้อีกเหรอ สุดแล้วใช่ไหม ยังอยู่เหรอ เออออแลกเอออะรีมูฟแอดเลย ค่อยลื่นหน่อย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ story นี้ดีดี เอาดีๆเอาดีๆก่อน โอเคเดี๋ยวผมไปเอา เฮ้ย enemy เดี๋ยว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 ส่ง มาเยอะๆเลย มาเป็นกระจุกเลยมา เดี๋ยวออนเอ็กอะไร อะไร มามามา มาวุธ ยังพร้อม ฮะ หายไปไหนกันหมดแล้วน่ะ แล้วว่าแต่ ทุกคนหายไปไหนหมดพวกฉันอะ ไม่ต้องห่วงไป นายยังมีฉันอยู่ โอ้ เฮ้ยนั่นไง โอ้มาเป็นกระบวนการเลย เฮ้ย มันมาแค่นี้เหรอ อุ้ย หลุดมา เออ อุ้ยปีนมา โอ้มันจะปีนมา เฮ้ย โอ้ มากับพี่เอ้า ฆ่าเพื่อนตัวเองเอาแล้วเอาแล้วกู แล้วต้องสู้เดี่ยวแล้วสบายสบายนะ มาขอขวาเลยขวานมาเออเออสู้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 เออ มา บอกว่าสู้สบาย โอ้โห มาเป็นตูดเลย อุ้ย โหอันนี้ยังสบายสบาย โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเร็ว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  ชุดบนพวกก็ยังได้ สู้ง่ายเกินในตัวนี้เนี่ย เอ้ยเอา เอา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 ทำไมยิงไม่ได้ครับ เอาปืนเสียเวนและ สู้ได้ไหม เฮ้ยอย่าเร็ว ต้องรีบ เอาปืนมา X X L X X L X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  เดี๋ยวว่าโอ้ เวแล้วจบกัน จบ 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 มันจบแล้ว เอาไปกิน เริ่มจะไปได้ด้วย โซแซม มันคืออะไรอะโซแซมอุ้ย ไหน เอา stop เหรอเฮ้ย เอาแล้ว ไม่นี่ผมสู้เยอะมากเลยนะ เออไม่เป็นไร แล้วทันใดนั้นเฮ้ย นี่ตัวฉันเหรอ เฮ้ย เร็ว ฉันจะวาร์ปยังไง เฮ้ยเยอะมา เอาอือ เออจะเอาเหรอ เออ มามา อือ ข้าไม่มีท่าสามหรอก อือ ดีนะ ไม่สูสีหรอกข้า ข้าสูงกว่าเจ้า ตี เฮ้ยเออ นี่เลยข้า เตรียมตัวตายเออ เออ ตีหลังเหรอ ตีกันตีกันต่อ ตีต่ออีกสักลา เออ ยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอาบ้างว่ะ มันเอาบ้างทุกคน เฮีย เฮ้ย เจ้า เอาทางพับกินว้า ใครจะตายสินะฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยหายไป หายไปเร็ว ไหนน่ะ เอ้ย ดู เฮ้อ ทันใดนั้นก็เกิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ขึ้น เกิดการต่อสู้ที่ยุ่งเหยิงมากโอ้โห เสกขึ้นมาเยอะเลยก็มันก็แหลกนี่แหละ อืม สู้กันอย่างเมามันเลย ผมตั้งมุมกล้องเอาไว้แบบแบบนี้เลยกันนะ จะได้ไม่ต้องขยับมันแหลกโอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะ ผมว่านะฝ่ายปีศาจ แต่ผมหวังว่าฝ่ายของเราจะต้องชนะอย่างแน่นอน เตียงออกมาเลย ดูเราขยับบ้างดีกว่า โอ้ สู้กันโคตรมันน่ะ เฮ้ยจะบอกนะว่าฝ่ายเราอะ จะบอกนะว่าฝ่ายเราจะแพ้ ต้องมีความหวังเหลืออยู่ เขาคือใคร เขามาจากไหน เอาทะลุเอา ทะลุแล้วทะลุอีก ยังไงความหวังของเรา ยังเหลือความหวังอีกเยอะเลย ไปแล้วนะ ต่อเลย โอเคเราจะตามติดชีวิตของเขียวไป ไม่รู้ว่าเราไปดูเขาต่อสู้อ่ะ เฮ้ย เอาว่ะ สองลุมมาเลยก็ไม่รู้อ่ะ ทำไมเขาไม่สู้กันอ่ะ อุ้ยเยอะ โอ้โหเหลืองที่เหลืองแล้ว โอ้ยโอ้ โอ้โห โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปดูมุมสูงกัน ตรงนี้ก็กำลังสู้อยู่ โหไม่อยู่นะฮะยิงไม่ค่อยได้เลยโอเคนะฮะเดี๋ยวเราทีนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันหน้าครับผม